สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม 9yin นะคะ วันนี้ก็จะเห็นว่าทีมงานตัวเปล่าเล่าเปลือยใช่ไหมคะ จะต้องมาอะไรเกี่ยวกับของสวมใส่แน่นอนเนาะ ก็ถูกต้องค่ะ เป็นของสวมใส่ แต่ทีนี้ว่าจะเป็นของสวมใส่สวมส่วนหัวเท่านั้นนะคะ ถามว่า แล้วเป็นของสวมใส่ที่หาได้จากไหนนะคะ นั่นก็คือเรามาที่พื้นที่ต้องห้ามในยุทธจักรนะคะ แล้วก็เลือกผาพายุเมฆนี่ มาที่ร้านค้านะคะ ตรงนี้นะคะ นอกจากว่าจะเป็นศูนย์รวม จะเป็นศูนย์รวมของสกิล เอ่อ อัปเกรดนะคะ ก็ยังมีในส่วนของหมวกแฟชั่นตรงนี้นะคะ ซึ่งทีมงานก็แลกเอาไว้หมดแล้ว เก้า แบบนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละอันเลยแล้วกัน ดูกันนะคะ อันนี้เริ่มจากหมวกสนขจีนะ อ้อ เดี๋ยวทีมงานลืมแจ้งให้ทราบว่า อืม มันหาแต้มได้จากไหนใช่ไหม เราจะเห็นว่าไอเทมนะคะ เราจะใช้ นี่คะแนนเหินวายุ หนึ่งร้อย แต้มนะคะ ก็คือผู้เล่นจะต้องลงด่านก่อน แล้วก็อย่าลืมนะคะว่ากิจกรรมนี้จะต้องเป็น วี ไอ พี เท่านั้น ทีมงานเคยอธิบายไปในคลิปแนะนำผาพายุเมฆแล้วใช่ไหมคะ อันนั้นก็คือเป็นคลิปคร่าวๆนะคะ ก็พอผู้เล่นได้แต้มมาก็สามารถเอามาแลกได้ที่นี่เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวทีมงานจะใส่ให้ดูทีละแบบแล้วกันนะคะ เผื่อผู้เล่นคนไหนสายแฟชั่นสงสัยว่าชุดนี้แต่ง เอ่อ หมวกอันนี้แต่งออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เป็นทางเลือกให้กับผู้เล่นแล้วกัน ต้องบอกก่อนนะคะว่าไอเทมจะมีระยะเวลา สามสิบ วันเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าผู้เล่นที่จะแลกได้จะต้องเป็น วี ไอ พี ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันจากหมวกสนขจีก่อนแล้วกันนะคะ เอ่อ ผู้เล่นจะต้องติ๊กที่ชุดแฟชั่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นชุดฐานะหรือว่าชุดยุทธจักรจะมองไม่เห็นเนาะ โอเค ก็จะ มีความเป็นแบบคุณชาย คุณชายหมวกกว้าง <laughs> อันนี้คือดูจะหวือหวาที่สุดในบรรดา เก้า แบบนะคะ อันนี้ต่อไปเป็นธุลีหมอกนะคะ อืม เฮ้ย ทีมงานชอบอันนี้ ชื่ออะไรหรอวะ สะสุวรรณนะคะ เพราะว่าอันนี้ อันนี้ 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 มันแบบ มันดูมีอะไรอ่ะ เขาทำผมหยิกด้วย ไม่ใช่ผมหยิก เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบ เป็นลอนเล็กอ่ะ เฮ้ย ทีมงานชอบอันนี้ แล้วคือทีมงานเป็น อ่า เป็นพวกเคซี่ผู้ชายผมสั้นนะคะ คือเราจะเห็นว่าตัวละครจีนของเรานะคะ ส่วนมากจะเป็นผมยาว จริงๆเขาก็ผมยาวแหละ แต่ก้าวไว้ เฮ้ย ทีมงานชอบอันเนี้ย ต่อไปเป็นสะสวรรค์นะคะ <laughs> ชอบความผูกตรงนี้จัง แล้วก็ดอกตูมโยก อืม อันนี้ที่มัดผมสวยจัง ควบหมอก หมวกควบหมอก เขาซ้อนนะ อันนี้จะเป็นคนหัวสูงนิดนึงนะคะ เฮ้ยแต่สวยนะ ลมแผ่ว อันนี้ดูธรรมดามาก สนซ่อน ทีมงานชอบสัตว์สุวรรณสุดละ <laughs> ดูมีความเป็น something เออ จะว่าไปแต่ละอันมันใช้เท่ากันไหมวะ ไม่ได้ดู เว้ยนี่ใช้สองร้อยแต้ม นี่ใช้ร้อยห้าสิบนะคะ ก็มีตั้งแต่หนึ่งร้อยนะคะ ถึงสองร้อยแต้มในการแลกเนาะ โอ้ <laughs> ของทีมงานที่ชอบนะคะ ใช้ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะคะ ใช้คะแนนย่ำเมคาด้วย แต่ละอันใช้คะแนนไม่เหมือนกันนี่หว่า นี่ใช้คะแนนเหินวายุ อันนี้ใช้คะแนนย่ำเมคา แล้วก็คะแนนฝ่าด่านนะคะ ซึ่งมันก็จะชนกับพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็วางแผนการแลกให้ดีนะคะ สำหรับใครที่ไม่มี skill ก็มาแลกหมวกเล่น <laughs> อย่างบางคนแบบว่ายังไม่มี skill คือการจะมี skill อัปเกรด เราจะต้องมี skill พื้นฐานก่อนนะคะ ถึงจะกดใช้ skill อัปเกรดได้ เพราะฉะนั้นก็แลกมาแล้วก็อย่าลืมดูว่าตัวเองมี skill หรือเปล่า เดี๋ยวทีมงานจะทำคลิปขึ้นมาอีกทีนึงนะคะ สำหรับการแลกอันนี้ วันนี้ก็มารีวิวหมวกแฟชั่นทั้ง เก้า แบบที่ใช้คะแนนฝ่าด่าน คะแนนเหินวายุ แล้วก็คะแนนย่ำเมคาในการแลกนะคะ สำหรับผู้หญิงไม่ต้องน้อยใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ใครชอบอันไหนก็เม้นบอกกันได้นะคะ แต่สำหรับทีมงานนะคะ สะสุวรรณเท่านั้นนะคะ ทาดา มีความเป็นลอน <laughs> บ๊ายบาย